สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ทุกคนครับ วันนี้มาเจอกันในรายวิชาพละศึกษาครับเรื่องที่คุณครูจะสอนวันนี้เป็นเรื่องของสมรรถภาพทางกายครับ เดี๋ยวเราไปดูเนื้อหาพร้อมกันครับ สมรรถภาพทางกายเพื่อสุขภาพและสมรรถภาพเชิงทักษะปฏิบัติ สามารถแบ่งได้ดังนี้ครับ สีเหลืองก็คือความอ่อนตัว สีส้มองค์ประกอบของร่างกาย สีเขียวครับความทนทานหรือความอดทนของกล้ามเนื้อครับ ความอ่อนตัวคือความสามารถในการเคลื่อนไหวได้สูงสุดของข้อต่อนะครับ องค์ประกอบของร่างกายคือปริมาณไขมันในร่างกายโดยวัด จากดัชนีมวลกาย ถ้าปริมาณไขมันต่ำแสดงว่ามีสมรรถภาพทางกาย ที่ดีครับ ความทนทานหรือความอดทนของกล้ามเนื้อคือความสามารถในการอดทนต่อ การปฏิบัติกิจกรรมหนักๆที่ต้องใช้กล้ามเนื้อได้เป็นระยะเวลานาน เช่นการดันพื้นลุกนั่งเป็นต้นครับ ความทนทานของระบบไหลเวียนเลือด คือความสามารถในการอดทนต่อการปฏิบัติกิจกรรมหนักๆได้เป็นเวลานานๆเช่น การวิ่งว่ายน้ำ เพราะกิจกรรมเหล่านี้จะกระตุ้นหัวใจและระบบไหลเวียนเลือดนะครับ ในการสูบฉีดนะครับ ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อคือความสามารถในการใช้แรงสูงสุด ในการทำกิจกรรมครั้งเดียว เช่น การยกน้ำหนัก เป็นต้นครับ ใช้แรงครั้งเดียวนะครับ ส่วนต่อไปเป็นสมรรถภาพเชิงทักษะปฏิบัตินะครับ ตามรูปภาพครับ ความคล่องแคล่วความสามารถในการเปลี่ยนทิศทางการเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วและควบคุมได้ ยกตัวอย่างเช่น การวิ่งซิกแซก เป็นต้นครับ การทรงตัว ความสามารถในการรักษาสมดุลของร่างกายเอาไว้ ให้ได้ในทั้งขณะที่อยู่กับที่และเคลื่อนที่นะครับ ต่อไป ความเร็วครับ ความสามารถในการเคลื่อนที่จากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งได้อย่างรวดเร็วครับ ต่อไปเป็นใบงานครับข้อที่หนึ่ง องค์ประกอบของร่างกายคือ ให้นักเรียนตอบมาครับ ต่อไปดูข้อที่สองครับ ความทนทานของระบบไหลเวียนเลือดคือ ตอบมาครับ ต่อไปข้อที่ สามครับ ความทนทานหรือความอดทนของกล้ามเนื้อคือ นะครับ เนื้อหาที่เราเรียนมาเมื่อกี้ครับ พบกันใหม่ชั่วโมงหน้าครับ ขอให้ทุกคนตั้งใจทำงาน ดูแลสุขภาพตัวเองนะครับแล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ